เปิดภาพสิรินทร์ฟาร์มของสงกรานต์ กระจ่างเนตร์นะครับ สามี “แหม่ม“ หลังถูกยื่นฟ้องล้มละลาย ส่องฟาร์มออร์แกนิกนะครับกว่า 30 ไร่ของสงกรานต์ กระจ่างเนตร์นะครับสามีของ “แหม่ม คัทลียา” นะครับหลังถูกยื่นฟ้องล้มละลายนะครับทำเอาหลายคนนะครับต่างสนใจกับกรณีของนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับก็คือสงกรานต์ กระจ่างเนตร์นะครับสามีของ “แหม่ม คัทลียา” นะครับได้ถูกยื่นฟ้องล้มละลายนะครับและล่าสุดนะครับราชกิจจานุเบกษาเนี่ยได้ออกประกาศคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์แล้วนะครับสำหรับสงกรานต์ กระจ่างเนตร์นะครับบริหารธุรกิจหลายประเภทมากนะครับและหนึ่งในธุรกิจครอบครัวที่หลายคนรู้จักก็คือ สิรินทร์ฟาร์มนะครับธุรกิจฟาร์มและอาหารแปรรูปออร์แกนิกนะครับบนที่ดินจังหวัดเชียงรายนะครับ30 ไร่นะครับโดยมีการปลูกพืชผักผลไม้นะครับรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงเนี่ยอย่างไก่เป็ดหมูและวัว วันนี้นะครับเราได้รวบรวมภาพนะครับของสิรินทร์ฟาร์มมาให้ชมกันนะเอาเป็นว่าอย่าไปรอช้านะครับไปรับชมภาพพร้อมๆกันเลยนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสำหรับธุรกิจฟาร์มของสงกรานต์ กระจ่างเนตร์นะครับซึ่งก็ถูกศาลฟ้องล้มละลายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับ Post Today นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ